โอเคครับ สวัสดีครับพบกับรายการไทย tawinboots ครับ วันนี้จะมาโปรโมทช่องเพื่อนผมนะครับ ชื่อช่องว่า พี พี MADCASTER นะครับ พิมพ์ตามผมเลย นี่ไง เจอแล้ว เขาเพิ่งอัพคลิปให้นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามและกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนนะครับ หรือถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปเขาก็กดกระดิ่ง เอ้ยกูพูดแล้วเนี่ยเอ้ยช่างเถอะมา นี่คือ intro นะครับ เขาเริ่มเขาก็ cast กับผมนะครับ ก็ ไม่ครับก็เขาก็ cast กับผม มาไฮไอโอเขาก็ cast กับผมนะครับ อันนี้ก็ intro ของเขานะครับ ครับ ผมก็ติดตามมาแล้วครับ คลิปของเขาก็ สนุกเลยทีเดียวนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปผม กดติดตามที่ช่องไทย tawinboots เลยนะครับยังมีชื่อไว้ โอเค ขึ้นชื่อขึ้นข้างล่างครับ ติ๊ง โอเคครับ บ๊ายบาย